มีคนถามครูบี่บี๋มาว่า ถ้าเวลาที่เราช่วยเหลือใครแล้ว แล้วเขาขอบคุณเรามาน่ะ เราจะตอบว่ายังไงดี ให้มันดูสวยๆ วันนี้มาดูนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนบอกคุณว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือนะ เช่น ประโยคที่ว่า Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. ทีนี้เวลาที่คุณฟังมาเนี่ย เราก็อยากจะบอกว่าเรื่องเล็กน้อย บอกมานะว่าอยากให้ช่วยอะไรเพิ่ม แบบนี้เราก็สามารถพูดได้ว่า Det var så lite. Det var så lite. แต่เราบอกว่า Det var så lite. เรื่องเล็กน้อยนะ Bara att säga till om du behöver mer hjälp. Bara att säga till om du behöver mer hjälp. Bara att säga till om du behöver mer hjälp. ก็แค่บอกมานะว่าคุณอยากจะให้ช่วยอะไรเพิ่มเติม ลองใช้ประโยคสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาที่มีคนขอบคุณที่เราช่วยเหลือเขา แล้วเรารู้ว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้อีก การให้ความช่วยเหลือหรือการยื่นมือให้ความช่วยเหลือคนอื่น มีอยู่หลากหลายบริบทในหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือประโยคสื่อสารงานดูแลผู้สูงอายุของครูบี่บี๋นั่นเอง ถ้าใครทำงานดูแลผู้สูงอายุ หรือคุณต้องดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน ก็สามารถใช้หนังสือเล่มนี้ เพื่อที่คุณจะได้มีไอเดียในการที่จะพูดเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น ใครอยากได้สามารถทักที่ใต้โพสต์นี้ และบ้านฟ้าเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ